สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องผู้ต่ำนครินทร์นะครับมื้อนี้ก็ มาที่ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่ง มาหาอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับรุ่นพี่นะครับ สิเป็นผู้ใดนะครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะมื้อนี้ถือโอกาสมาแสดงความยินดีนะครับ อ่ามือสันวันดีมือขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเนาะมื้อนี้มาพร้อมด้วยนะครับนายห่างแอมพันไทยนะครับ วันนี้มาพร้อมด้วย อ่านายห่างแอมพันไทยครับผม
ครับ
เดี๋ยวสิเข้าไป อ่าในหมู่บ้านนะครับหรือว่าเข้าไปในบ้านของอาจารย์ เลยกันละกันนะครับเนาะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ
สไตล์คาเฟ่ สไตล์คาเฟ่
ครับผมฝากติดตามกันเข้ามาเลยครับ
นั่งนั่ง นั่งนั่งในห่างแอมนั่งพุ่น
ได้ห่างบอกใส่คนไหนนะ
นี่แอมมันนั่ง
เอาบ่แอมไม่ได้บอกโอ้ไม่นะยินดีรู้จักครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาถ่ายรูปข้างหน้าก่อน แอมมาถ่ายรูปอะไรข้างหน้าก่อน
บังเสียงไฟก่อนแป๊บนึง
สามสอง สามสอง เอาแอปไหม แอปมากัน
สวยเลย
อันนี้ผม เยี่ยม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  เอานะสามสอง เอาจากปากบอกหมดเลย เยี่ยมคนปังครับ
โอเค
ครับ
เด็กเกินอย่างนั้นเราด้วย
เดี๋ยวเอาเสื้อปีน้ำเนี่ย
มันคือเก่า
มองไหนมองไหนหลอดครับ เว้ยเห็นไฟแล้วเนี่ยเห็นไฟแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปอยู่ก็จะดีกว่า ถ่ายรูปอยู่ หากล่องนี่แหละ เดี๋ยวจะว่าไปถ่ายหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบียร์ถ่ายอยู่นี่พี่เดี๋ยวเอาของไปก่อน เดี๋ยวนั่งนั่งถ่ายอย่างไป
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศที่บ้านอาจารย์บิ๊กวันกันทะลักครับผม วันนี้มาพอไอ้ไส้นะครับผม อ่าไอ้จอนนี่เพิ่นก็อยู่นี่คือกันครับพี่น้องครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับใส่ยาเต็มนะครับเนาะบ้านอาจารย์บิ๊กวันกันทะลักนะครับ เป็นบ้านครูเพลงที่ อ่าครูตั้มนะครับ ฮักแก่นนะครับเนาะ นี่ก็พื้นที่กว้างขวางครับ พื้นที่กว้างขวาง
ก็เกม มาคือเก่านะ ยอมนะมา
เป็นเป็นยังวัน
โอ้ยเย็น อันจะมีใส่ถุงบ่ใส่กับเพีย ใส่กับน้ำแข็ง
คนอะไรเนี่ย
แก้ว แก้วอยู่ใส่บุญ
นั่งใส่ครับ
ฮะ
นั่งใส่ครับ
นั่งอยู่ข้างล่าง
อ๋อครับผม
ครับในห้างแอมพันไทยนะครับเนาะ แต่ได้มีความรู้สึกยังไงครับพี่แอมมีความรู้สึกยังไงมื้อนี้
ยินดีครับอาจารย์ครับวันนี้ยินดีมากๆเลยเห็นอาจารย์ขึ้นบ้านใหม่
ครับ
มี บ้านสวนอากาศบรรยากาศ
วันนี้มีวันนี้มีศิลปินผู้ใดนะครับมา
อู้หลายครับหลายวันนี้มีไอ้ มี ไอ้นะ ตา
ดอกรัก
แม่นแม่นหลายหลายคนอยู่ครับวันนี้ ทีมงานมีที่อาจารย์ต่ำอยู่ อันนี้มีจอนนี่
ไปนั่งน้ำกันครับพี่น้องครับ
ครับผมไปบุญมา